เห็นแบบนี้แล้วคิดว่าราคาเท่าไหร่กับทาวน์เฮาส์สองชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่หมู่บ้านสินอนันต์เลียบวารี ห้าสิบห้า หน้าบ้านต่อเติมโรงรถให้ใหม่ ดูสิคะพื้นที่กว้างมาก สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน เข้ามาดูภายในกันค่ะ เปิดเข้ามาเราจะเจอห้องโถงรับแขกกันก่อนเลย ในส่วนชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องน้ำที่เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ โซนต่อมาจะเป็นโซนโต๊ะทานข้าวจะอยู่ด้านหน้าห้องครัวเลยค่ะ ซึ่งจะแบ่งแยกพื้นที่เป็นสัดส่วนแต่ก็จะไม่ปิดทึบทั้งหมดเพื่อทำให้บ้านดูไม่อึดอัด พื้นที่ห้องครัวกว้างมาก เราต่อเติมเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานแถมฟรีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องขนาดใหญ่ ตรงนี้จะออกแบบเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ พื้นที่กว้างมากๆ ต่อไปเราพาขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อดีกว่าค่ะ ห้องด้านหน้าบ้านขนาดใหญ่เหมาะสำหรับจัดเป็นห้องนอน ห้องนี้มีระเบียงมาให้ด้วยนะคะ ต่อไปมาดูห้องน้ำกันค่ะ เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน น่าใช้งานมากๆ และในห้องสุดท้ายห้องนอนหลังบ้าน ห้องนี้ขนาดกำลังดีไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป ไฮไลท์อยู่ที่วิวหลังบ้านเลยค่ะ วิวดีสวยสบายตามากๆ แถมอากาศก็ดีดีสามารถเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมเอ่ย สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ